อืม อืม ว่าไงเลย ว่าไงครับ ว่าไงครับ ว่าไงเลย อืมแค่ทำดีแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ อืม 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 แล้วไงต่อ แล้วไงต่อลูกไหนเล่าให้แม่ฟังสิ แล้วไงต่อ อ้าเหรอเลยเหรอ อ๋อ อืมแล้วหนูฝันเห็นอะไรบ้างลูก หนูฝันเห็นอะไรบ้างครับ หนูฝันเห็นอะไรบ้างครับ ฮะ ไหนเล่าให้แม่ฟังสิ ฮะ อืม อืม อืมแล้วเมื่อเช้าคุยอะไรกับคุณพ่อ เมื่อเช้าคุยอะไรกับคุณพ่อลูก อืม อืม ว่ายังไงลูก ฮะ